เดี๋ยวติ๋มจะพามาดูนี่เกษตรนี่นะคะ มีปลูกอะไรบ้าง ใส่ผ้าถุงมานะมาตักใส่บาตรแล้วก็เลยลวดมาเที่ยวในเกษตรนะ เดี๋ยวไปดูบวบก่อน ดูบวบดูบวบ นี่ใครเคยเห็นพี่พรถ่ายคลิปไว้ดิเนี่ย อ๋อเป็นหมดแล้วใช่ไหม โอเคนี่บวบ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  ติ๋มจะเอาไฮไลท์เดี๋ยวจะเอาไฮไลท์ เดี๋ยวไฮไลท์หนึ่งสองสามกดไฮไลท์
ลูกยาวไปเริ่มเลยนะ
เดี๋ยวเรามาดูตะกี้บวบนะคะ เดี๋ยวเรามาดู อันนี้อะไรฟักทอง ดูฟักทอง ดูฟักทอง อันนี้ปลูกฟักทองนะคะ ดูฟักทองเนาะ กดให้ได้จึ๊ก อันนี้เป็นฟักทองนะคะ อันนี้เป็นอะไรอะโวคาโดใช่ไหมพี่ อะโวคาโดป่ะอะโวคาโดนะนี่อะโวคาโด ดูฟักทองนะคะ นี่เรียกว่าฟักทองนะคะ ตอนนี้เขากำลังก่อสร้างนะก็เลยเข้ายากนิดนึงเนาะ ไป อันนี้อะโวคาโดนะคะ นี่ กดอีกรอบหนึ่งอะโวคาโด อะโวคาโดนะคะ นี่เห็นไหมคะอะโวคาโดนะคะ นี่ กำลังอ่อนๆลูกเขียวๆอยู่เนาะ เดี๋ยวจะออกไปกินข้าวแล้ว กลับไปหอไปกินข้าว
กินไหนดีอ่ะ
ก่อนนั่งก่อน
ไป
เดี๋ยวก่อนเนาะ
ไม่นั่งแล้วพี่นั่งรอเธอเนี่ยเธอมาก็ไปเลยกับไป
<laughs> ไปแล้วก็ไปเลยเนาะเดี๋ยวเก็บขากล้อง แต่ยังไม่ลงได้จนกว่าจะถึงลานจอดรถ
ไปกินข้าวที่ไหน กินง่ายๆ นะ จะไปอยู่กินไหนเนี่ย <laughs> อัน
ขอจงเชื่อใจ
พรุ่งนี้ก็ไปฟ้อนอีกแล้วเนี่ย
ฟ้อนอะไร
ฟ้อนครูเอไหว้ครูอ่ะที่สามกษัตริย์อ่ะ
แม่น้องสวัสดีค่ะ ไป ครูเล็กกลับแล้วนะคะ สวัสดีค่ะเดี๋ยววันหน้ามาใหม่เดี๋ยววันหน้ามาใหม่ ไม่เป็นไรค่ะเดินเอา เดินไล่ไปด้วย โน่นสองคนยังไม่ไปเลยเนอะ เดี๋ยววันหน้ามาใหม่เดี๋ยวมาวันไหนเดี๋ยวจะโทรนัดก็ได้เดี๋ยวชวนพี่น้อยมาด้วยค่ะ นู่นสองคนยังไม่กลับเลยจะกลับที่ไหนกัน
ก็อีหลองตองแต่งก็เลย
เขาสไตล์เขาเหมือนเรานั่นแหละ แต่คนที่อยู่ไม่นานก็ไม่ส่ง
เออ อืม
เพราะว่าเขาก็รู้ใจกัน แม่อยู่ไหนอยู่อุทยานสวนราชพฤกษ์จ้า กำลังเดินกลับแล้วเนี่ยโอ้ยไปดูบัวหน่อยไหมเนี่ยบัว สวนบัว เรือนไม้เรือนไทย ไปดูหน่อยไหม <laughs> ย้อนบอก แบตหมดอารมณ์ใช่ไหม
ไป ไป ใช่จะถ่ายนะ
แล้วไม่ได้เอาแบตสำรองมาเหรอ
ไม่ได้มาก็ไม่คิดว่า
เอาถ้ามา ไม่ใช่ถ้ากรณีที่เราออกมาจากข้างนอกปุ๊บนะพี่ต้องเตรียมเลย นี่ข้าวนะคะข้าว อันนี้มันแก่หรือยังพี่พรเนี่ย ดูข้าวที่เกษตรจ้า ดูเกษตรที่สวนเกษตรมันแอลมาใส่บาตรแล้วก็ลวดมาแอลสวนเกษตร ดูสระบัวนิดนึงบัวมีปลาไหมเนี่ย ไล่ติดกัน 4-5 ไลแล้วเนี่ย ดูสวนบัวดอกบัว ดูเรือนไทย โอเค เดี๋ยวดู กดมันกดสามารถกดไฮไลท์ได้พี่พรแบบว่ากดไฮไลท์เอาแบบ